นะ
ดีมากกุล่ะ
เออคนสุโขทัย
โอ้คนบ้านเดียวกันนี่
ฮะคนบ้านเดียวกัน
เขาอยู่หุงเสลียม
โอ้กระต่ายกระต่ายเดียวกันเลยจ้ะ
เขาบ่ตายเด้เขา
ที่มาเนี่ยพระมาจริงเลยเนี่ย
กินเหล้าอะไรอย่างมา
ฮะ
เป็นพระหรือเปล่า
กินเหล้าสี่สิบมา
เป็นพระ
เอามาอีกแล้วก็
เดี๋ยวไปซื้อฮื้อ
เออเอามา
เขาคนบ้านเดียวกันนี่แล้ว
โอ้ อยากกินนะ
จับมือก่อนเอาคนบ้านเดียวกันอยู่แล้ว
ที่ไหนเนี่ยพูดธรรมดาเนี่ยเป็นก็ดูเหมือนเป็นพระมากกว่านะ
เดี๋ยวจับซื้อฮื้อ
จับ
เป็นพระอยู่วัดไหนเนี่ยครับเนี่ย
วัดน้ำพุ
อยู่วัดน้ำพุ
วัดน้ำพุอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
อ๋อ
โอ้
แล้วแล้วมามาแพร่
โอ้โอ้จับผมสึกเถอะ
อ๋อ
จับผมสึกเถอะผมอยากจะสึกแล้ว เมียผมไล่ผมมาเนี่ย
อืม
โอ้
นั่งนั่งก่อนนั่งนั่งลงนั่งก่อนนั่งลงก่อน
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 โอกาสเดี๋ยวโอกาสจะไปว่ากันครับครับครับ
โอ้อันนี้สดเนาะ
ไปก่อน
รายงานสดเนาะ
อันนี้นี่เป็นผู้เจ้า
ตัวเจ้า
ผู้เจ้าอยู่วัดไหนอะ
วัดน้ำพุ
วัดน้ำพุเลย
กิริมาศจังหวัดสุโขทัย
คือมา เขาอยู่หงเสลียม
เออบ่อใจทุ่งสุเหลียม
เฮ้ยอยู่หงเสลียมเออเขาอยู่คนบ้านเดียวกันเข้าใจก็
สุโขทัย อ๋อ เจ้าอะอยู่ทุ่งเสลียม
อ่าอยู่หงเสลียมเข้าใจเนาะ
อืม
อืมนี่ซักอะไรอย่างแต่ว่า
แบบซักแล้วก็แล้วก็ปอ
ไปแต่งกันเพราะว่าตอนนี้เขาบ่ได้นอน
สักคนหนึ่ง
คือเรา
อ่ะไป
เอาไปทางใดได้ของเนี่ย ไทยหุ่มไทย
จะลองดู จะลองดูว่าเพื่อนผมจะพาผมไป
ลงครับ
เนี่ยไปตลอด
เอาครัวไปด้วยเอาครัวไปด้วย
เลย ถ้าผมขาดกระเป๋า
เอาซับไปด้วยเอาซับไปด้วย
ตายเลย
เออ ลืม ลืมของสำคัญหรือเปล่า เก็บเก็บเก็บอ่ะ
เอาแค่นี้ปล่อยเลย
ไม่ได้ ปล่อย ปล่อยไว้ไม่ได้
เดี๋ยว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 ไปเจอกันที่โรงพัก
อยู่นี่เอาไปทั้งหมดนี่แหละ
เสียงดังโวยวายนี่ตอนเย็นใช่ไหม
ตอนเย็น
แกมากินเหล้าด้วย
อ่า
แล้วแกแกที่แกเสียงดังนั่นคือแกทำไง
ไม่แกก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เพิ่งเคยเห็นใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อ
ว่าทำไมต้องถ่ายด้วยล่ะคะ